ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เบรกเบรกแล้วนะครับ เบรก สี่โมงนะครับ เบรก สี่โมงบ่ายเดี๋ยวเชฟเชาจะไปดูข้างนอกกันนะครับ บรรยากาศข้างนอกร้านเนี่ยมีความสวยงามนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ บรรยากาศถนนรถวิ่งเร็วมากทุกคนนะ มันเป็นถนนต่อเมืองใหญ่นะครับ ทุกคน แล้วก็วิ่งเต็มที่ อ่าเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อเจ็ดสิบไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ทุกคนวิ่งเร็วมากนะครับ อันนี้คือบรรยากาศหลังร้านนี่เองนะครับ ทุกคนสวยงามนะครับ หนองน้ำนะครับ อันนี้เป็นหนองน้ำเล็กๆนะครับ ที่น้องห่านเขามาพักผ่อนนะครับ มาเล่นน้ำแต่เขาไม่ได้หาอาหารที่นี่นะทุกคน คือเขาก็แค่มา ดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อน เดี๋ยวอีกเดือนหน้าประมาณพฤศจิกายนเนี่ยหิมะมานี่เขาก็จะอพยพไปที่อาร์คันซอนะครับ ลงทางใต้ของอเมริกานั่นเองทุกๆคนนะ ทุกคนดูนะห่านน้องห่านทั้งหลายเนี่ยมองดูเรานะ เพราะว่าเรานี่ส่งเสียงดังชู้ไล่เขานะครับ เขาก็ไม่บินนะครับ ทุกคนนะนี่อันนี้คือประชากรห่านนั่นเองทุกคนน่ารักนะครับเขาก็ว่ายน้ำไปมาไปมาทุกคนสวยงามนะครับนะ น้องห่านก็เริ่มอุ้ยอ้ายนะครับ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายเคลื่อนตัวนะครับ ลงไปยังน้ำนะครับ หนองน้ำนี่ก็คือเป็นหนองน้ำที่พวกเขาอาศัยอยู่นี่แหละครับ ทุกคนนะนี่ก็คือเขาก็เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกันไปนะครับ ทุกคนนะ เชฟเชาก็มาต้อนน้องห่านลงน้ำนะครับ อันนี้ห่านธรรมชาตินะครับ บางทีเขาก็บินนะครับ ทุกคนบินไกลบินสูงนะครับ อันนี้ต้อนเขาลงน้ำแล้ว ตัวนี้ก็จะไล่ลงแล้วนะครับไล่ลงไล่ลงไปลงไปลงไปโอเค ลงไปลงไป ลงไปในน้ำทุกตัวนะครับ เชฟเชาก็จะเข้าไปใกล้ๆน้องห่านนะครับ ห่านป่าตัวสีเทาหัวสีดำนะครับนี่เลยอ้าวนะครับ ตอนนี้ก็ลงน้ำกันไปหมดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำเล่นกันนะครับห่าน น้องห่านทั้งหลาย พอเราไปฝั่งหนึ่งเขาจะว่ายไปฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคนพอเราไปฝั่งหนึ่งเราก็ไปฝั่งย้ายไปฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ขึ้นไปฝั่งนั้นนะครับ เพื่อพักผ่อนนะครับ น้องห่านน่ารักทุกคนอ่ะ พอเราเดินเข้ามาใกล้นะครับเขาก็จะลงน้ำนะครับเอาลงไป โอเค ลงไปตรงไป ทุกตัวนะคะลงไปทั้งหมดเลยโอเคลงไปนะครับ ว่าแล้วเราไล่ห่านลงไปในน้ำทุกตัวแล้วเราก็จะได้อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปดูห่านนะครับ ทุกคน ข้างข้างหลังเรานี่นะครับ ทุกคนอันนี้เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นเป็นที่อยู่ของห่านนะครับ เป็นหนองน้ำที่เขามาว่ายมาพักผ่อนนะครับ แต่ว่าเขาไปหาอาหารนี่เขาไปหาที่อื่นนะทุกคนเขาจะบินไปช่วงเช้าๆแล้วก็ช่วงสายๆเขาจะกลับมาอยู่ที่อ่าหนองน้ำนี้แล้วก็ตอนค่ำเขาจะบินกลับบ้าน แต่ว่าเชฟเชาไม่รู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนนะครับเราจะเห็นเขาแค่ช่วงกลางวันนะครับ มีแดดนะครับ แต่ช่วงอื่นนี้เราก็ไม่เห็นห่านเลยนะครับ ทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เชฟเชาก็มาทำคลิปอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับชีวิตห่านนะครับห่านแคนาเดียนพวกนี้นะครับเป็นห่านธรรมชาตินะครับเกิดตามธรรมชาติและเพาะพันธุ์ตามธรรมชาติทุกคนห่านพวกนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาเนี่ยบินไกลนะครับทุกคนแล้วก็บินสูงมากบินสูงเท่าๆกับเครื่องบินเลยนะแล้วก็ห่านพวกนี้จะอพยพมาจากทางตอนใต้ของแคนาดาทุกคนในช่วงที่หิมะมาเนี่ยพวกเขาก็จะเริ่มอพยพจากทางตอนใต้ของแคนาดานี่นะครับเชฟเชาอยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับทุกคนนะอันนี้ให้เห็นชีวิตของพวกเขานะครับอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นี่ก็เขาก็อพยพลงมานะแล้วอีกเดือนหน้าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพวกเขาก็จะอพยพลงทางใต้ไปที่อาร์คันซอเพราะว่าที่นี่ก็จะเริ่มมีหิมะทุกคนอันนี้ห่านป่าเต็มไปหมดทุกคนนะลอยน้ำนะครับทุกคนเขาก็ไม่กลัวเรานะเพราะเราไม่ได้ทำอะไรเขานะครับเขาก็ใช้ชีวิตปกติของเขา น้องห่านนะครับห่านก็เข้ามาใกล้ๆเรานะครับเพื่อมาดูว่าเราเนี่ยเอาอาหารมาให้เขาหรือเปล่ามาทำอะไรเขาหรือเปล่าจะมาทำร้ายเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับนี่นี่เลยทุกคนน้องห่านนะน่ารักทุกคน แล้วเราก็มายืนดูห่านนะครับนี่เลยประชากรห่านนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาลงน้ำทุกคนนี่เลยเขากำลังเดินทยอยกันมาทุกคนนี่เลย เขาก็เริ่มทยอยกันเดินเข้ามาทุกคน เขาจะพยายามยกขาเดียวนะครับทุกคนนะเห็นไหมน้องห่านทั้งหลายเขาจะยกขาเดียว ฝูงที่กำลังจะลงน้ำ จะลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับเขาก็กลัวเรานะครับเพราะว่าเรามาใกล้เขาเหลือเกินไปห่านพวกนี้เชื่องนะครับทุกคนเพราะว่าคนไม่ทำร้ายเขา คนไม่ทำร้ายเขานะครับแล้วเขาก็อยู่ได้นะครับนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราเดินไปใกล้ๆเขาลงน้ำทุกคนนะอันนี้ฝั่งหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้เบรกแล้วนะครับมาดูห่านนะครับสี่โมงบ่ายนะครับมาดูห่านนะครับจะเห็นว่าแถวแถวรอบ รอบรอบตัวเราเนี่ยก็จะมีห่านนะครับห่านตัวเล็กตัวน้อยทุกคนนะ ห่านทั้งหลายก็จะห่านทั้งหลายก็จะลงน้ำทุกคนนะ ถ้าเราไปใกล้เขาเขาจะลงน้ำนะครับตอนนี้เราไม่ได้ไปอยู่ใกล้เขาเขาก็ไม่ลงน้ำนะครับทุกคนอันนี้ให้เห็นจำนวนปริมาณของห่านนะครับทุกคนนะหลายตัวนะครับ พวกเขาก็ไม่กลัวเรานะทุกคนก็อยู่ใกล้ๆนะครับและและ ความห่างก็ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับนี่ก็ลงน้ำนะครับเชฟชาวเวียงนะ มาทางนี้นะครับก็ให้เห็น เขาก็บินนะครับทุกคนบางทีเขาก็บิน บางทีเขาก็วิ่งนะครับทุกคนนะ อันนี้คือห่านป่านะครับทุกคนห่านป่าแคนาเดียน เป็นห่านที่เกิดตามธรรมชาติทุกคนนะแล้วก็เป็นห่านที่ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ เพาะพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับทุกคนไม่มีใครเลี้ยงเขานะครับเขาอยู่ของเขาตามธรรมชาตินี่เองนะ เดี๋ยวเชฟเชาก็จะเข้าไปทำงานก่อนที่จะเข้าไปทำงานก็ไล่ห่านลงน้ำก่อน นะครับทุกคนเอาลงไป ลงไปลงไปทุกตัวลงไปในน้ำตัวเล็กตัวน้อยทุกคนนะมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับนะน่ารักนะครับเชฟเชฟเชาให้เห็นบรรยากาศของฝูงห่านน่ารักทุกตัวเลยทุกคนนะนี่เลยนะครับเจี๊ยบจับนะครับดูห่านตัวนี้เขามาใกล้ๆนะเขาก็จะว่ายน้ำไปเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหาเขาน้องห่านมานี่สิมาให้จับตัวใกล้ๆนี่เลยเดี๋ยวเชฟเชาจะต้อนพวกเขาลงไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคนนะน่ารักนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปฝั่งหนึ่งนะครับ ทุกคนนะไปเลยอีหนูไปลงน้ำไปพากันลงน้ำไปลูกๆห่านทั้งหลายนะเจี๊ยบห่านพวกนี้ก็จะว่ายมาสู่ฮกกันนะครับ ทุกคนนะมาสู่ฮกกันส่งเสียงเจี้ยวจ้าวนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับนะบรรยากาศนะครับ นี่เลยทุกคนเขาชูคอนะทุกคนเขาก็ชูคอวูบวาบวูบวาบนะเพื่อประกาศให้เขาให้คนรู้ว่าเขาน่ะเป็นเจ้าถิ่นนะครับเดี๋ยวเชฟเชาก็จะต้อนพวกเขาลงน้ำนะทุกคนนะพากันเดินนะครับที่เห็นเขาเดินกระเพบกระเพบไม่ใช่เขาเจ็บขานะคนอันนี้เป็นลักษณะของห่านแต่ละตัวก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับขาหนึ่งเขาก็จะเหมือนกับเพบพิการแต่จริงๆเขาไม่ได้พิการนะครับทุกคนนะเดี๋ยวมาฝั่งนี้ตัวนี้มานะครับและอีตัวแม่เดี๋ยวตัวแม่เดินขึ้นมาอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้วเธอมาตาม family ให้ลงน้ำมาเรียกเขาลงน้ำนะครับทุกคนนะแล้วก็พากันเดินนะคะเอาไปเอาไปทุกตัวไปโอเคไปไปลงน้ำนะไปลงน้ำนะก็เลยเดินไปแล้วก็จะมีตัวหัวหน้าเขานะครับมายืนเฝ้านะครับมายืนคอยสังเกตการณ์นะครับนี่เลยนี่เลยอีตัวอุ้ยอ้ายเนี่ยเข้ามาหาเรานี่อีตัวเนี่ยเขาจะเขาจะเข้ามาต้อนฝูงของเขานะครับเขาเป็นเจ้าของห่านเขาเป็นเจ้าของคอกนะครับ ทุกคนนะไปเลยอีอีตัวข้างหลังนี่ครับคือตัวหัวโจกมันนะครับนะป้าผงาดปีกต้อนกันลงน้ำไปลงน้ำไปลูกไปลงน้ำลงไปในน้ำทุกตัวลงไปในน้ำพวกเขาก็ลงมาที่หนองน้ำแล้วละครับแต่ไม่มีตัวไหนอยากลงน้ำนะครับเพราะมันหนาวนะครับทุกคนวันนี้อากาศเย็นเย็นตอนนี้น้องห่านก็หยุดพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเชฟเชาก็จะไปต้อนน้องห่านอีกมุมหนึ่งนะครับมองดูเราเต็มไปหมด
สำหรับบรรยากาศนะครับสำหรับบรรยากาศหลังร้านช่วงเบรกนะครับเชฟเชาก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าในช่วงเบรกในเชฟเชาก็จะออกมาดูน้องห่านพักผ่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะกลับเข้าไปทำงานต่อนะครับทุกคนนะก็จะให้เห็นว่าบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกวันตลอดอาจนกระทั่งถึงหิมะจะมาในเดือนพฤศจิกายนนะครับหลังจากหิมะเริ่มมาแล้วน้องห่านพวกนี้ก็จะบินลงทางใต้นะครับไปที่รัฐอาร์คันซอนะครับแล้วก็รัฐเทนเนสซีนะครับทุกคนแล้วพวกเขาจะกลับมาอีกก็ต่อเมื่อหิมะนั้นหมดไปนะครับทุกคน เชฟเชาขอบคุณมากนะครับ ที่ทุกคนรับชมจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระอะไรนะครับ ก็คือเป็นคลิปเพลินๆให้ชมกันเล่นๆนะครับ ทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์นะครับ ทุกคนกด Subscribe ให้เชฟเชาด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ